revo สองจุดแปด เพลาลอยพร้อมบรรทุกจุกๆ ห้า ตัน
เจ๊ครับ เจ๊ครับ คันนี้บรรทุกอะไรได้มั่งครับเนี่ย
โอ้โหบันนี้บอกเลยว่าบรรทุกได้เยอะมากๆ จุกๆ ห้า ตันใส่เพลาลอยมาให้ด้านล่าง เป็นโช้คให้ด้วย สี่ ต้นนี่เลย
โอ
ผลิตผลทางการเกษตร
้
พืชผักผลไม้ อยากจะบรรทุกหนักๆ อะไรก็ได้ จัดไปได้เต็มที่ ห้า ตันกันเลยคอกเหล็กสแตนเลสใช้งานพร้อมบรรทุกจดทะเบียนลงเล่มที่กรมการขนส่งทางบกให้เรียบร้อยไม่ว่าจะคอกหรือเพลาลอย
ข้างในมีอะไรบ้างครับเจ๊
อ่ามาดูด้านในกันหน่อย แผงประตูสวยใหม่กระจกไฟฟ้าคู่หน้ามาพร้อมกับเซ็นทรัลล็อกกระจกมองข้างปรับด้วยระบบไฟฟ้า พวงมาลัย power เกียร์ธรรมดา หก สปีดแล้วนะ วิทยุแท้เดิมจากโรงงาน
ค่ะ
ความปลอดภัยแอร์แบ็กสามใบอยู่ใน revo นะด้านในเป็นเบาะหนังสวยใหม่แบบนี้
โอ้ my
ดูห้องเครื่องกันว่ามันสวยเดิมขนาดไหน โอ้โหบอกเลยว่านอกจากจะได้รถปีใหม่แล้วก็น็อตฝากระโปรงคือเดิมมาก แก้มซ้าย แก้มขวา น็อตไม่เคยขยับฝากระโปรงเดิมๆมาจากโรงงานแบบนี้ เครื่องยนต์แห้งๆ สองพันแปดร้อย ซีซี สองร้อยสี่ แรงม้า เอาเป็นว่าเครื่องยนต์
โว้
revo สองพันแปดร้อยได้ สองร้อยสี่ แรงม้าแรงปะล่ะ นี่จุดแต้มมาจากโรงงานยังอยู่ค่ะหน้าเดิมๆ
แรงสุดๆเลยครับเจ๊
สติกเกอร์จากโรงงานมาแบบไหนไปแบบนั้นเพลาลอยบรรทุกจุกๆ ห้า ตัน เครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี สองร้อยสี่ แรงม้าคันนี้กับปี สองพันยี่สิบสาม สีเทาดำสวยๆ พี่ๆท่านใดที่กำลังตามหารถไว้ตอบโจทย์การบรรทุก พืชผลผลิตภัณฑ์เกษตร ผักผลไม้จัดเพลาลอยคันนี้ไปได้เลย รถมือสองที่มีหนังสือรับรองรับประกันและการันตีให้กับรถมือสองสภาพป้ายแดง สร้างรายได้ได้ทุกวัน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทยเป็นเจ้าของเพลาลอยคันนี้ได้ง่ายๆ เซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถดีพร้อมใบการันตีให้ถึงหน้าบ้านผ่อนอยู่ในเรทเบาสบาย เก้าใบเทาตลอดอายุสัญญา ใครกำลังตามหาเพลาลอย revo สองจุดแปด จัดไปได้เลย แล้วทักมานะคะ